เชิญยัง
เชิญแล้วเนี่ย
ไม่มีตะโก
เทศกาลจับปลาของเขาโอ
อยากได้ตะโกนะ
้
เมื่อวานนี้หนูได้ปลาในเอ้ยปลายี่สกอันนี้ปลายี่สกใหญ่ตัวละแปดร้อย
อืม นี่ปลาอะไร
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
นี่ปลาอะไรเนี่ย
ปลาบึก
ปลาบึกใช่ไหม ปลาบึกโอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ติดไข่ปลานิล
ปลาหมึกขายยังไงคะ
ใส่เลย
นี่ตัวตัวใหญ่มากเลยปลานิลตัวใหญ่ อืม อืม ขอถ่ายรูปกับเขาด้วย ค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวไลฟ์สดได้เลย
เมี่ยงเมี่ยงปลาขาว
ค่ะ เทศกาลกินปลานะคะ
จ้า
ปลาใหม่ๆสดๆจากเขื่อนเลยค่ะ เออ ซื้อปลาตัวใหญ่มาเอามาย่างนะครับ ดูสิตัวใหญ่มากๆ